สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาค่ะ สำหรับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดในหน่วยนี้นะคะ ก็จะเป็น ตัวชี้วัดที่ป หกทับหนึ่ง ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการอธิบายและการออกแบบวิธีการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนบอกวิธีการแก้ปัญหาเชิงตรรกะได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ และ นักเรียนสามารถทำงานเป็นทีมได้นะคะ เหตุผลเชิงตรรกะคืออะไร เรามาดูกันเลยค่ะ เหตุผลเชิงตรรกะคือกระบวนการคิดอย่างมีระบบใช้เหตุผลเชื่อมโยงข้อมูลเพื่อหาคำตอบที่ถูกต้องที่สุด โดยใช้หลักถ้าจุดๆๆแล้วนะคะ หรือการเปรียบเทียบเงื่อนไขต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างมีเหตุผล ไม่เดาสุ่ม ไม่ใช้อารมณ์ ตัวอย่างเหตุผลเชิงตรรกะในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่น ถ้าจุดๆๆแล้ว อันนี้เป็นเงื่อนไขค่ะ ถ้าก็คือเหตุ แล้วก็คือผลที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างอันนี้นะคะ เงื่อนไขก็คือ ถ้าอากาศร้อนแล้วแม่เปิดพัดลมนะคะ ผลก็คือแม่เปิดพัดลม อ่า วันนี้แม่เปิดพัดลม แสดงว่าวันนี้ต้องเป็นยังไงคะ ถ้าพิจารณาโดยเหตุแล้วก็คือ วันนี้อากาศร้อนนะคะ วันนี้แม่เปิดพัดลมแสดงให้เห็นว่าวันนี้อากาศร้อนค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ การแก้ปัญหาเชิงตรรกะ โดยใช้เหตุผลมาค้นหาว่าใครเป็นคนกินคุกกี้ ระหว่างปูอิดแยม สามคนนี้ต้องมีคนใดคนหนึ่งที่กินคุกกี้นะคะ คำใบ้ คนที่กินคุกกี้มีมือเปื้อนช็อกโกแลต คุกกี้อาจจะผสมช็อกโกแลตอยู่นะคะ ปูใส่เสื้อสีฟ้า มือสะอาด อิดใส่เสื้อสีแดง มือเปื้อนช็อกโกแลต แยมใส่เสื้อสีเขียว มือเปื้อนแป้ง คำถามก็คือใครน่าจะกินคุกกี้ ตรงนี้เราวิเคราะห์จากเหตุผลหรือว่าคำใบ้ที่ให้มา ใครกินคุกกี้ มีมือเปื้อนช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนะคะ อ่ะ ปูใส่เสื้อสีฟ้ามือสะอาด ถ้าปูมือสะอาด แสดงว่าปูกินคุกกี้ไหมคะ ง่ายๆเลยปูไม่น่าจะเป็นคนกินคุกกี้ ตัดปูออกนะคะ ต่อมาอิดใส่เสื้อสีแดงมือเปื้อนช็อกโกแลต อันนี้ คำใบ้ระบุอยู่แล้วนะคะว่าคนที่กินคุกกี้มือเปื้อนช็อกโกแลต ถ้าอิดมือเปื้อนช็อกโกแลตแสดงว่าอิดน่าจะกินคุกกี้นะคะ และพิจารณาคนต่อไปค่ะ แยมใส่เสื้อสีเขียวมือเปื้อนแป้ง มือเปื้อนแป้งไม่ได้อยู่ในคำใบ้นะคะ ก็แสดงว่าแยม ไม่น่าจะกินคุกกี้นะคะ เดี๋ยวมาดูตารางที่เราใช้วิเคราะห์กันนะคะ ในสไลด์ถัดไป ในการแก้ปัญหานี้เราอาจจะสร้างตารางขึ้นมานะคะ โดยระบุ ชื่อปูอิดแยมค่ะ จากนั้นเราก็พิจารณาทีละ คนนะคะ โดยที่ปูใส่เสื้อสีฟ้ามือสะอาด ถ้ามือสะอาดแสดงว่าปูไม่ได้กินคุกกี้นะคะ เพราะว่า คำใบ้ระบุไว้แล้วว่าคนที่กินคุกกี้ต้องมีมือที่เปื้อนช็อกโกแลตนะคะ พิจารณาคนต่อไปค่ะ อิด อิดใส่เสื้อสีแดง มือเปื้อนช็อกโกแลต อ่ะ ในเมื่ออิดมือเปื้อนช็อกโกแลต แน่นอนว่าอิด เป็นคนกินคุกกี้นะคะ เราก็ติ๊กถูกลงไปนะคะ จากนั้นพิจารณาที่คนที่สามก็คือแยม แยมใส่เสื้อสีเขียว มือเปื้อนแป้ง เปื้อนแป้ง แสดงว่าแยมไม่ได้กินคุกกี้นะคะ เพราะมือไม่ได้เปื้อนช็อกโกแลตนะคะ สรุปในข้อนี้ก็คือ อิดนะคะ อิดเป็นคนกินคุกกี้ เพราะมือของอิดเปื้อนช็อกโกแลต นะคะ และเราก็ไม่ได้ตัด ออกจากข้อมูลใดๆนะคะ อันนี้แน่นอนเหตุผลชัดเจนนะคะ ก็คืออิดเป็นคนที่กินคุกกี้คือคำตอบนะคะ สิ่งที่ควรรู้นะคะในการแก้ปัญหาเชิงตรรกะ เพื่อให้นักเรียนพิจารณาเหตุและผล ได้ดีและมีประสิทธิภาพได้คำตอบที่ถูกต้องตามเงื่อนไข อย่างแรกเลยที่เราต้องรู้ก็คือ ใช้เงื่อนไขเพื่อหาคำตอบค่ะ ในเนื้อหาทั้งหมดหรือในประเด็นปัญหาทั้งหมดมีเงื่อนไขอะไรบ้าง เราอาจจะใช้วิธีการสร้างตารางขึ้นมานะคะ แล้วก็เช็คคำตอบไปตามเงื่อนไขทีละข้อนะคะ ต่อมาค่ะ ตัดตัวเลือกที่ขัดแย้งกับเงื่อนไข อ่ะ ถ้ามีเงื่อนไขกำหนดไว้ว่าอย่างไร ตัวเลือกไหนที่ไม่ตรงกับเงื่อนไข นักเรียนก็ต้องตัดออกไปทีละ ประเด็นหรือทีละตัวเลือกนะคะ ต่อมาในข้อที่สาม สรุปผลจากสิ่งที่รู้ไม่เดาสุ่มค่ะ และข้อที่สี่ ฝึกคิดเป็นลำดับไม่ข้ามขั้นตอน ข้อที่ห้า มีความอดทนและรอบคอบ แค่นี้นักเรียนก็จะสามารถแก้ปัญหา ที่คุณครูกำหนดให้ได้ถูกต้องและมีประสิทธิภาพนะคะ ค่ะนักเรียนก็ได้เรียนรู้ตัวอย่างการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะไปสองตัวอย่างแล้วนะคะ มาในตัวอย่างนี้จะให้นักเรียนชมนิทานเรื่องปริศนาขนมที่หายไปกับตรรกะของโค้ชจิ๋วค่ะ ก็มาดูกันนะคะว่าโค้ชจิ๋วเขาจะใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการค้นหาคำตอบกับบางสิ่งบางอย่างที่เขาพบเจออย่างไรบ้างนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
เช้าวันจันทร์สดใส โค้ชจิ๋วเตรียมขนมไปโรงเรียนด้วยความดีใจ หวังว่าจะได้แบ่งเพื่อนกินตอนพักเที่ยง เมื่อถึงเวลาเที่ยง โค้ชจิ๋วกับมะเฟืองก็ไปกินข้าวกันที่โรงอาหารอย่างสนุกสนาน แต่พอกลับขึ้นห้องเรียน ขนมของโค้ชจิ๋วกลับหายไป
เริ่มเจอปัญหาแล้วล่ะค่ะทุกคน โค้ชจิ๋วสงสัยแล้วว่าใครเป็นคนเอาขนมไป เดี๋ยวเรามาติดตามดูนะคะว่าโค้ชจิ๋วจะหาคำตอบเรื่องนี้ได้อย่างไรค่ะ โค้ชจิ๋วเรียกเพื่อนทั้งสามคนมาสอบถามนะคะ การที่โค้ชจิ๋วสอบถามเพื่อนแต่ละคนนั้น เพราะโค้ชจิ๋วเป็นคนที่มักจะใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานะคะเมื่อขนมของเขาหายไป เขาสอบถามเพื่อนทั้งสามคนได้ความ ว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ฉันอยู่โรงอาหารกับเธอเลยนะ
ฉันเห็นใครบางคนเข้าห้อง ใส่เสื้อแดงมั้ง ฉันอยู่ที่สนามฟุตบอล ไม่ได้กลับมาที่ห้องเลย มีเพื่อนหลายคนอยู่กับฉัน เป็นพยานได้
เมื่อโค้ชจิ๋วได้สอบถามข้อมูลจากเพื่อนๆแล้วยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน โค้ชจิ๋วก็เลยนึกถึงครูโรบอทขึ้นมานะคะ เขานึกขึ้นได้ว่าเขาน่าจะไปดูกล้องวงจรปิดที่ห้องครูโรบอท เพื่อดูว่ามีใครเข้ามาในห้องเรียนบ้าง ผลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ เมื่อเขาไปพบครูโรบอทที่ห้อง เขาก็ได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ครูโรบอท ให้ดู ก็เห็นผู้ชายใส่เสื้อเหลืองเดินเข้ามาในห้องเรียนนะคะ แต่จากภาพมันเห็นได้ไม่ชัดเจน และก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ แต่ใส่เสื้อสีเหลืองแน่นอนว่า เมื่อเขาได้ข้อมูลแล้วเขาก็ได้เดินกลับไปที่ห้องเรียน แล้วก็มานั่งเรียบเรียงและใช้ความคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เขาได้พบเจอทั้งหมดหรือว่าหลักฐานทั้งหมดที่มีนะคะ โค้ชจิ๋วสรุปข้อมูลที่มีได้ดังนี้ค่ะ ข้อมูล คนแรกเลยมะเฟือง อยู่กับโค้ชจิ๋วตลอด ความหมายก็คือไม่น่าจะเอาขนมได้ เพราะอยู่ด้วยกันตลอดในช่วงพักเที่ยง โค้ชจิ๋วจึงตัดชื่อมะเฟืองออกไปค่ะ วินอยู่สนามฟุตบอลมีเพื่อนเห็น มีพยานชัดเจนว่าไม่ได้อยู่ในห้องเรียน โค้ชจิ๋วจึงตัดชื่อวินออกไป คนที่สามนายตรรกะ พูดไม่ค่อยตรง เช่นบอกว่าเห็นคนเสื้อแดงเข้าห้องเรียน แต่ในกล้องวงจรปิดกลับเห็นคนเสื้อสีเหลือง คำพูดของนายตรรกะดูแล้วไม่ค่อยน่าเชื่อถือ และนายตรรกะก็เป็นคนเดียวที่อยู่ใกล้ห้องเรียนตอนพักเที่ยงด้วยนะคะ โค้ชจิ๋วเลยคิดว่านายตรรกะน่าสงสัยนะคะ จากนั้นนะคะกล้องวงจรปิดเห็นคนใส่เสื้อสีเหลือง เดินเข้าห้องเรียน แสดงว่าเสื้อเหลืองซึ่งตรงกับนายตรรกะ ฉะนั้นโค้ชจิ๋วจึงคิดว่า นายตรรกะนั้นน่าสงสัยมากที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปค่ะว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนะคะ โค้ชจิ๋วได้ตัดสินใจแบบตรรกะ โดยให้เงื่อนไขว่าถ้ามะเฟืองและวินมีพยานว่าไม่ได้อยู่ในห้องช่วงนั้น และกล้องเห็นคนเสื้อเหลืองเข้าไปในห้องเรียนแล้ว คนที่ใส่เสื้อเหลืองคือนายตรรกะ อันนี้ก็คือการตัดสินใจเชิงตรรกะของโค้ชจิ๋วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่านายตรรกะนั้นจะตอบคำถามนี้ว่าอย่างไรค่ะ
คนที่ใส่เสื้อเหลือง คือ นายใช่ไหม โธ่ ฉันแค่ซ่อนขนมไว้ อยากให้โค้ชจิ๋วโชว์พลังตรรกะ
ขนมหายได้ แต่เหตุผลดีๆ ไม่เคยหายไป จำไว้นะเด็กๆ การคิดอย่างมีเหตุผล จะพาเราไปหาความจริงได้เสมอ
และแล้วเรื่องนี้ก็จบลงนะคะ โดยการที่ค้นพบว่านายตรรกะเป็นคนเอาขนมไปนั่นเองค่ะ และให้เราคำนึงไว้เสมอว่าการคิดอย่างตรรกะ เราจะได้คำตอบที่มีเหตุผลถูกต้องและก็มีประสิทธิภาพไม่ทายมั่วนะคะ อันนี้ก็เป็นแคปชั่นของโค้ชจิ๋วค่ะ คิดอย่างตรรกะไม่ต้องทายมั่ว นักเรียนลองเอาไปใช้ดูนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งชวนคิดพาทำไปลุยกันเลยค่ะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ค้นหาอาชีพในฝันค่ะ คำชี้แจงก็คือเพื่อนทั้งสี่คนของเราได้แก่มะลิ แยม โดนัท และจีจี้ แต่ละคนมีอาชีพในฝันที่แตกต่างกันไป ได้แก่นักวาดการ์ตูน คุณหมอวิศวกร ครูอนุบาลนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าคำใบ้ที่มีนะคะ มีอะไรบ้าง แล้วก็นักเรียนต้องวิเคราะห์คำใบ้ทั้งหมดว่าใครอยากเป็นอะไร แล้วก็เขียนคำตอบนะคะคำใบ้นะคะ คนที่อยากเป็นครูอนุบาลชอบเล่นกับตุ๊กตาและก็พูดเก่งมาก จีจี้ไม่ชอบอะไรที่มีตัวเลขเลย แต่เธอชอบวาดรูปมาก โดนัทชอบคิดคำนวณและเคยช่วยคุณครูทำตารางคะแนน คนที่อยากเป็นวิศวกรชอบรื้อของเล่นมาต่อใหม่และสังเกตได้เก่งมาก แยมไม่อยากเป็นนักวาดการ์ตูน คนที่อยากเป็นคุณหมอมีเพื่อนชื่อโดนัทนั่งข้างๆในห้องเรียน ลองไปดูกันนะคะ แล้วทดลองทำโดยใช้การคิดเชิงตรรกะอ่านคำใบ้นะคะ แล้วก็อาจจะสรุปลงเป็นในรูปของตารางหรืออื่นๆนะคะ แล้วในชั่วโมงหน้าเราจะมาตรวจคำตอบและอภิปรายคำตอบกันนะคะ